พูดดิแนะนำตัว ถอยแล้วกลัวกล้องเดี๋ยวให้ทหารพรานเล่นนั่นเลยเนี่ยโหดแต่ดิผู้ช่วยครูโหดหน่อยดิโหด โหด อ่าเห็นไหมเขาโหดแล้วนะครับเนี่ยบอกให้กลับฐานโจรใต้ตัดคอโจรใต้มาสองศพบอกให้กลับฐานไม่ยอมกลับทีอ้าวว่าไป
ว่าว่าอะไรดีครับ
เอาไม่ว่าก็ไปดูกันครับเอานักเรียนใหม่ไปไปอย่าถอดแว่นถอดไหม มาจากไหนชื่อชื่อ
หนึ่งครับ
หนึ่งสำเลนะครับเอาไป
อย่าอย่าดูกันนะครับ
ไปดูนะครับ ดูมาเรียนขับรถกูเต่ารองเท้ามันยังไม่ใส่เลยจะบ้าตาย ผู้ช่วยครู ถ้าลูกศิษย์คนนี้ขับไม่ได้
ให้ปิดเดินสองที่
ใครยึดพื้น
ต้นครับ
ว่า คนยึดพื้นคนนี้ถ้าขับไม่ได้ยึดพื้นสองทีแล้วก็วิ่งรอบรถด้วยยินดีโดนทำโทษแทนลูกศิษย์ใช่ไหม
นะครับ
อาจจะเจอกันนะครับผู้ช่วยครูเต่าบรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์นะครับเอามาไป เอาสตาร์ทเครื่องนะนั่งหลังไปรอบเดียว นะครับก็เข้าสู่บทเรียนนะครับ มาทั้งวันแล้วสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรก อ้าว create นะครับโดยช่างภาพน้องไปปากเกร็ดนะครับ จะถ่ายพยักร้ายสำเล ไม่ต้องเน้นครูเต่านะหนุนเน้นในคนนู้นครูเต่าเบื่อแล้ว ครูเต่าบรรยายอย่างเดียว เอาไป ครับชั่วโมงเท่าไหร่หนึ่งบอกเข้าไป
ชั่วโมง
รอบที่เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย รอบที่สองครับ
รอบที่สอง มือไม้แข็งยังก็ท่อนไม้เลยเอานะครับไปดูนักเรียนใหม่นะครับ
ฮะ ลงจริงๆเหรอครับ
เอาจะจะพูดเล่นทำไมกูเต่าเคยถ่ายเล่นพวกเราถ่ายจริงกันแหละ นะครับก็ตั้งใจขับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องถ่ายวิดีโอนะครับเอาหยุดครับหยุดรถมีสองลักษณะหยุดแบบคาเกียร์กับ
เกียร์ว่างครับ
หยุดเสร็จเกียร์ว่างทำไง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไฟเลี้ยวซ้ายครับไฟเลี้ยวขวาครับ
อ่า อ่าเลี้ยวขวาถ้าไม่บอกเขารู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เปิดประตูยังปิดไม่แน่นนี่อ่าไปไฟกระพริบอย่างน้อยกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
อ่าสามครั้งไปได้มองกระจกมีรถมาเปล่า
รถว่าง ไม่มีครับ
อ่าไม่มีนะครับ เข้าเกียร์พยายามอย่ามองเข้าขวาชิด ซ้ายเอาขึ้นไปเลย เลี้ยวไปเท้าแมะเบรกไว้ก่อน ครับ รอบที่สองนะครับของนักเรียนใหม่นะครับครูเต่าหนึ่งสำเหล่นะครับ ทางตรงทำไงครับ อย่าเกรงนะครับพวงมาลัยเอาปล่อยพวงมาลัยดิ ตบมือ เออนะครับมันยากไหมเล่า
ยากครับ
จะยากอะไร เอากอดอก เออแต่คันเร่งไปเบาๆนิ่มๆนะครับมันไม่ได้ยากนะครับขับรถนะอยู่ที่ อ่าไปประคองไปนะครับพยายามเหยียบเส้นกลางไว้ แต่คันเร่งไปครับ อ่าที่ถึงจังหวะเบรกนะครับเบรกเบรกนะ คันเร่งไป ยกเท้าอย่าคันเร่งปล่อยรถไหลไปครับ เส้นหลังให้หยุดนะครับ ปลดหยุดเสร็จต้องทำไงครับปลดเกียร์ว่างโอ้โหหยุดที่หัวที่หัวตำเลยนะไอ้หนึ่ง
กดเกียร์ว่าง
สัญญาณไฟบอกเขาว่าเราจะไปทาง
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวานะครับไฟกระพริบอย่างน้อยกี่ครั้งกฎหมายกำหนด
สาม สามครั้งครับ
สามครั้งนะครับไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรไฟกระพริบอย่างน้อยสามครั้งนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เปิดไฟเดี๋ยวจะทำโทษนะ เอาไป
ขวาว่างครับ
ไปขวาชิด ซ้ายหนึ่งไปตามเส้นนะเลี้ยวไป อย่าเพิ่งด่วนเลี้ยวนะครับพวงมาลัยให้พอดีพยายามไม่อยู่ในเส้นนะครับอ่า ยืนพวงมาลัยทางตรงแตะคันเร่งเลย คิดเยอะเหลือเกินนะครับ ตรงไปตรงไปเลยครับตรงไปเลยเร่งไปนิดนึง ก็นี่ก็เป็นมาทัวร์นะครับเป็นบรรยากาศคลิปแรกนะครับที่ครูเต่าถ่ายมาไม่ไม่เคยมีใครเห็นรอบสนามนะ เราเราเป็นรายแรกนะครับนะหนึ่งนะครับหนึ่งสำเล stop โอ้โหหัวที่หัวตามโยกสั่นคลอนไปทั้งตัวเลยเท้านิ่มๆหน่อยช่างทองหน่อยเท้า สัญญาณไฟทางไหน
ทางขวาครับ
นะทางขวามองกระจกเหงื่อซัดแล้ว ไฟกระพริบอย่างน้อยสามครั้งเข้าขวาขึ้นซ้ายเอาเลี้ยวไป
ทางขวาว่าง
นะครับ ตัวเองล้วนๆนะครับครูเต่าไม่ได้ช่วยนะครับพยายามให้อยู่ในวงเลี้ยวนะเห็นไหมพวงมาลัยอ่าไปแล้ว ทางตรงทำไงครับ
เหยียบคันเร่งครับ
เอาไป ยาวไป แต่คันเร่งนิดนึงครับ นั่นแหละครับเหยียบรอยต่อเส้นเหยียบเส้นดำไปเนี่ยครับรอยต่อแผ่นปูนเนี่ยนะครับรอยต่อรอยแบ่งครึ่งถนนเนี่ย ทางตรงแตะคันเร่งเลย เอาปล่อยพวงมาลัยเอาตบมือสองแปะ อ่าตบมือ อ่ามันจะได้ไม่เกร็งนะครับเรื่องพวงมาลัยไม่มีอะไรนะครับ บรรยากาศดีนะครับแอร์ก็ไม่ต้องเปิดวันนี้ แล้วเราก็จะไปทำความรู้จักกับผู้ช่วยครู เอาหยุด นะครับนี่คือกระบวนการเรียนการสอนในรอบแรกนะรอบที่สองนะครับ เอาไป ทางโน้นนะครับก็จะเป็นครูต่ายนะครับสอนนักเรียนใหม่แม่บ้านแถว ไปครับ ครูเต่าทิ้งได้ยัง อ่าไปจอดที่เดิมแล้วมาลงให้สัมภาษณ์หน่อย หยุด ปลดเกียร์ว่าง เอาลงมาตากล้อง ยังไม่ต้องดับเครื่องยนต์ลงมา อ้าวผู้ช่วยครู ถ่ายหนังอยู่ วิจารณ์หน่อยดิ คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ครับ
ฮะ
ให้กันนะครับ
เขาคะแนนเต็มสิบให้สองร้อยพอไหม
ขอป่ะ
ไปซื้อปลาคาร์ฟคะแนนเต็มสิบให้สองร้อยยืนตรงนี้ใกล้ๆผู้ช่วยครูเนี่ย
ให้ให้สี่สิบ สองร้อยดี
ครับ
หันหน้ามามองกล้องสิ
ให้สองร้อยดีไหมครับ
เด้ เมื่อกี้สัญญาแล้วลูกศิษย์ทำไม่ได้จะทำโทษผู้ช่วยครูทำไง
ครับ
ทำไงผู้ช่วยครู วิดพื้นเหรอ จะวิดไหม วิดเหรอเอาโชว์นะครับใครจะเป็นคนวิดสองคนนี้
คนเดียว
เป่ายิงชุบ
ที่ถูก
เอาเชิญเชิญไม่มีอะไรนะครับก็หนึ่งนะครับ เอา
ครับ ชั่ว ชั่วโมงที่สองปฏิบัติครับ
รอบที่สองชั่วโมงที่สองที่ไหนรอบที่สองเอง
รอบรอบที่สอง รอบที่สอง
เออ ยากไหมขับรถ
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอบอกเข้าไปไม่ต้องมาบอกกูเต่ากูเต่าเกียร์ถ่ายแล้วเอาบอกเข้าไป
บอกครู
นะ
บอกครู
พอยัง ไม่เราพอยัง
เอานี่อันนี้พอแล้วครับ
เอาพอเอาปิด